คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรพิชิตล้านครับเป็นสูตรพิชิตล้านข้างบนนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่1พฤษภาคม64ครับ1พฤษภาคม64นะสถิติมันเดินมาทั้งหมด17งวดติดครับโดยที่ไม่หลุดเลยแต่ว่าก่อนอื่นสิ่งใดเลยแล้วก็ต้องกดติดตามไปก่อนนะครับกดติดตามอย่าลืมสำคัญนะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูในวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนของสิ่งอื่นใดเลยนะครับเรามาดูเข้าตั้งแต่1พฤษภาคมใช่ไหม1พฤษภาคมเรามาดูในวิธีการคำนวณซิคำนวณยังไงนะครับ1พฤษภาคมครับที่ออก501 272 2ตัวหลังออก18ครับเราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่1บวกด้วยหลัก10ล่างคูณด้วย3บวกด้วยนะครับบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่1ครับบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่2บวกด้วย10หลังครั้งที่2ซึ่งคูณด้วย2นะครับก็เป็น5บวกด้วย2บวกด้วย1คูณ3บวกด้วย3บวกด้วย4บวกด้วย1บวกด้วย2 2 4บวกด้วย4บวกรวมกันได้19 19ป่ะครับได้ไหมแต่ถ้าได้19เท่ากันไหม19 19 19บวก8คงที่ครับ19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 27ก็ใส่27และใส่7ครับ7 7 บวก 3 คงที่ครับ นี่เป็นเลข 3 นะ 7 บวก 3 คงที่เป็น 10 นะครับ ก็ใส่ 0 ครับ ได้พิชิตล้านนะครับ เอาไว้เป็นเลขวิ่งเลข 7 กับเลข 0 นะครับ เรามาดูนะครับ เลข 7 กับเลข 0 เราก็มาดูกันต่อ เลข 7 กับเลข 0 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 16 พฤษภาคม 16 พฤษภาคม 64 นะครับ คำนวณในส่วนของวิ่งล่างได้เลข 7 กับเลข 0 เลข 7 กับเลข 0 นะครับ เรามาดู 7 กับ 0 1 มิถุนายน 64 ครับ ออก 292 972 2ตัวละ45 นะครับ 972 2ตัวละ45 เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณในส่วนของพิชิตล้านได้เลขวิ่งเลข 1 กับเลข 4 เลข 1 กับเลข 4 ครับ 1 กับ 4 นะครับ ลองดูนะ 1 กับ 4 1 กับ 4 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับนะครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 16 มิถุนายน 64 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งละคำนวณวิ่งบนได้เลข 7 กับเลข 0 เลข 7 และเลข 0 นะ เรามาดูครับ เลข 7 กับเลข 0 นะครับ เรามาดู 7 กับ 0 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 7 กับเลข 0 เลข 7 กับเลข 0 นะครับ ตามมาดูนะ 7 กับ 0 16 กรกฎาคม 64 ออก 725 2ตัวละออก 70 นะครับ เลข 7 วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 6 กับเลข 9 เลข 6 กับเลข 9 ครับ เรามาดูนะ 6 กับ 9 ครับ เรามาดูกัน 6 กับ 9 เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 1 สิงหาคม 64 นะครับ คำนวณวิ่งพิชิตล้านเป็นเลขวิ่งได้เลข 0 กับเลข 3 เลข 0 กับเลข 3 ครับ เรามาดู 0 กับ 3 นะ 0 กับ 3 เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 คำนวณเลขวิ่งได้เลข 5 กับเลข 8 เลข 5 กับเลข 8 ครับ เรามาดู เลข 5 กับเลข 8 นะ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ในงวดถัดมาที่ออก 475 ครับ 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 3 กับเลข 6 เลข 3 และเลข 6 ครับ เรามาดู 3 กับ 6 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ที่ออก 935 นะครับ 16 กันยายน 64 16 กันยายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 7 กับเลข 0 เลข 7 กับเลข 0 ครับ เรามาดูนะ 7 กับ 0 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งในงวดถัดมาครับ คือเข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ คือเลข 7 นะครับ ของงวดของ 1 ตุลาคม 64 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณในส่วนของวิ่งบนได้เลข 3 กับเลข 6 ครับ เลข 3 กับเลข 6 นะ เรามาดูครับ 3 กับ 6 3 กับ 6 นะ เรามาดู 16 ตุลาคม 64 นะครับ ที่ออก 372 2 ตัวล่าง 38 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 16 ตุลาคม 64 นะครับ คำนวณบนออกมาได้เลข 0 กับเลข 3 เลข 0 กับเลข 3 ครับ เรามาดู เลข 3 วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 เลข 0 วิ่งเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 2 ตำแหน่งเลย 1 พฤศจิกายน 64 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 1 กับเลข 4 เลข 1 กับเลข 4 ครับ เรามาดูนะ 1 กับ 4 16 พฤศจิกายน 64 ออก 761 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 8 กับเลข 1 เลข 8 กับเลข 1 ครับ เรามาดูนะ เลข 8 กับเลข 1 เรามาดูกัน 1 ธันวาคม 64 ออก 258 2 ตัวล่างออก 82 นะครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ นี่เลข 8 1 ธันวาคม 64 1 ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 2 กับเลข 5 เลข 2 กับเลข 5 ครับ 2 กับ 5 เรามาดูนะ 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2 ตัวล่าง 83 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 2 ตำแหน่งเข้ามานะครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข 3 และเลข 6 เลข 3 และเลข 6 นะ เรามาดูครับ 3 กับ 6 30 ธันวาคมออกอะไร ออก 819 068 2 ตัวล่างออก 36 นะครับ เลข 6 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 นะครับ ต่อมา 30 ธันวาคม 64 นะครับ 819 068 2 ตัวล่างออก 36 นะครับ 8 บวกด้วย 0 บวกด้วย 33 9 บวกด้วย 9 บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 บวกด้วย 1 คูณ 2 บวกด้วย 2 บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้อะไรเอ่ย ได้เท่ากันไหม ลองคำนวณดูนะครับ ได้เท่ากับ 28 ไหม 28 28 ป่ะครับ เท่ากันไหม 28 28 บวกอีก 8 ครับ 28 29 30 31 32 33 34 35 36 เป็น 36 เรานำเลขหลังมาวางครับ คือเลข 6 ครับ 6 บวก 3 คงที่ครับ 6 7 8 เป็น 9 ใส่ 9 ครับ ได้เลขวิ่ง 6 และ 9 นะครับ ต่อมาครับ เรามาดู 17 มกราคม 65 ครับ ออก 880 159 2 ตัวล่างออก 92 นะครับ เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 17 มกราคม 65 17 มกราคม 65 ครับ 880 159 2 ตัวล่างออก 92 นะครับ 8 บวก 1 บวกด้วย 93 27 บวกด้วย 7 บวกด้วย 5 บวกด้วย 1 บวกด้วย 1 คูณ 2 บวกด้วย 2 นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ ช่วยคำนวณด้วยครับ ได้เท่าไหร่ครับ 24 ไหม 24 สักครู่นะครับ 24 บวก 8 คงที่ครับ 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32 มาครับ 32 เราก็ใส่ 2 ครับ ข้างหลัง 2 บวก 3 คงที่เป็น 5 ได้เลขวิ่ง 2 และ 5 ครับ นะครับ โอเคนะ อันนี้เป็นสูตรของพิชิตล้านนะครับ เป็นสูตรข้างบนนะครับ ด้านบนนะครับ วิ่งบนนะครับ ก็สูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 64 นะครับ สถิติ 17 งวดติดครับ นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วย แบ่งปันแก่คนที่ยังไม่ได้รับโชคนะครับ รู้ก่อน รวยก่อน กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ